ใครที่ชอบดื่มชากาแฟนะครับ ต้องฟังคลิปนี้ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับ รบกวนกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะครับ สำหรับชากาแฟนะครับเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าจะเป็นอาหารที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนสีของฟันได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองขึ้นหรือว่าจะมีคราบสีดำติดตามตัวฟันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้คุณหมอจะมาอธิบายถึงการดูแลทำความสะอาด อันดับแรกก็คือเราอาจจะลดปริมาณความถี่ในการกินชากาแฟในแต่ละวันนะครับ 2 ก็คืออาจจะใช้หลอดดูดเพื่อลดการสัมผัสโดยตรงของกาแฟกับฟันนะครับ 3 ก็คือการบ้วนน้ำและการแปรงฟันหลังรับประทานชากาแฟ 4 หากใครคิดว่าฟันตัวเองคล้ำมากครับก็สามารถที่จะมาพบทันตแพทย์เพื่อทำการฟอกสีฟันให้ฟันขาวขึ้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้ฟันขาวขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นสายชากาแฟโปรดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ